ขนมกง เป็นขนมมงคลไทยโบราณ มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ปรากฏในพงศาวดารคำให้การของขุนหลวงหาวัด หรือสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง มีอยู่ว่า เรือมาจอดเทียบท่าที่บางกระจะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับป้อมเพชร เป็นบริเวณที่มีการค้าขายทางเรือที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยา ปรากฏขนมนาม ขนมกง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ขนมกงเกวียน มีลักษณะเป็นวงกลม และมีเส้นไขว้พาดกันคล้ายล้อเกวียน ซึ่งเป็นขนมมงคลหนึ่งในเก้าชนิด ที่นิยมใช้ในพิธีแต่งงาน ในฐานะขนมขันหมาก เชื่อกันว่าลักษณะของขนมไม่มีรอยต่อ เปรียบได้กับความรักของหนุ่มสาวที่จะมีต่อกันไม่รู้จบ มีความหมายเป็นสิริมงคล หมายถึงการหมุนไปข้างหน้า หรือก้าวไปข้างหน้า เป็นการแทนความหมายให้คู่บ่าวสาวครองคู่อยู่ชั่วนิรันดร์
สวัสดีค่ะ ฉันนางวงเดือน ชูพัก และเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนา ได้จัดตั้งกลุ่มขนมกงขึ้นมาเมื่อปี 2562 ได้มีผู้สูงอายุได้มารวมกัน จะได้เป็นกลุ่มของอนุรักษ์ของขนมกงโบราณนะ
ก็พูดถึงกลุ่มเนาะที่โยมที่ทำขนมกงความเป็นมาเป็นไป ก็ในเบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่ปี 2544 มาอยู่วัดจันทร์ เดิมทีนั้นก็เห็นกลุ่มแม่บ้านของวัดจันทร์เนี่ยทำกิจกรรมมาตลอดอยู่แล้ว เช่นทำน้ำพริก ทำไข่เค็ม ทำอะไรกิจกรรมหลายอย่างเกี่ยวกับอาหารแปรรูป พอเรามาอยู่เนี่ยก็เลยคิดว่าจะทำอย่างไรให้กลุ่มมันจีรังยั่งยืน เป็นรูปธรรมที่มันสามารถเข้าถึงได้จับต้องได้ แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะมีกิจกรรมทำ การรวมกลุ่มก็ได้โยมผู้สูงอายุนี่แหละมาช่วยกัน เอาเวลาว่างที่มีอยู่มาช่วยกันคิดพัฒนาสูตรให้มันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน คือ สามารถที่จะเอาไปโชว์เขาได้ เวลามีงานบวชงานบุญงานแต่ง หรืองานเทศกาลของวัด เช่นงานทอดกฐินอย่างเงี้ย เราก็จะเอาขนมกงเราเนี่ยแหละ ไปออกโรงทานไปโชว์ไปให้เขาชิม หลายคนได้ชิมแล้วก็ประทับใจชอบว่าหนึ่งกรอบอร่อย แล้วก็ไม่เหมือนที่อื่น ก็อย่างที่บอกว่าใช้เวลาในการที่จะคิดค้นแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะประดิษฐ์ประดอยให้มันออกมามีรสชาติที่เป็นมาตรฐานในทุกครั้งที่ผลิตออกมา ก็เลยพยายามที่จะ อนุรักษ์ไว้เก็บไว้เพราะว่าต่อไปเนี่ย กลุ่มแม่บ้านกับวัดหรือหลายๆที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วจะหายไปหมดแล้วเพราะคนทำก็จะไม่ค่อยมี ที่เราก็พยายามว่า ให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่นห้างร้านบริษัทที่เขาพอที่จะสนับสนุนได้เข้ามาช่วยกัน เพื่อมาเขาเรียกว่ายกระดับผลิตภัณฑ์ของเราให้มันกระจายออกไปให้คนทั่วประเทศหรือว่าที่อยู่ภูมิภาคอื่นส่วนอื่นได้รู้จักด้วย อันนี้ก็คือที่มาที่ไปคร่าวๆนะ20 ปีการันตีให้แล้ว
ครับวันนี้เอเชียกรีนนะครับก็มีอุปกรณ์ในการดำเนินงานเนาะมาสนับสนุนพวกป้าๆเนาะก็จะมีทั้งกระทะทองเหลืองนะครับพวกหม้อต่างๆนี่อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับทำขนมทั้งหมดเลยเนาะก็ฝากป้าๆช่วยดูแลแล้วก็นำไปสานต่อกันแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับผมครับ
ขนมกงวัดจันทร์รสเลิศ ยังคงรสชาติดังเดิมตามตำรับกรุงศรีอยุธยา ที่มีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เริ่มจากความพิถีพิถันในการคัดสรรวัตถุดิบ ในส่วนไส้ขนมกง เริ่มจากการผสมถั่วเขียวบดกับข้าวตอกบดให้เข้ากัน แล้วเติมน้ำตาลปี๊บเคี่ยวกวนให้เข้ากัน แล้วนำมาปั้นเป็นรูปกงล้อ จากนั้นนำไปชุบในน้ำแป้งที่มีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว และกะทิสด แล้วนำไปทอดในน้ำมันใหม่ให้แป้งสุกเหลือง ซึ่งขนมกงวัดจันทร์ยังคงรูปลักษณ์ของขนมกงโบราณ และเพื่อเป็นการปรับให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน จึงได้มีการปรับขนาดให้เล็กลง เพื่อความสะดวกในการบริโภค ซึ่งการบริโภคขนมกงให้อร่อยนั้น ขนมต้องมีความสดใหม่ ทางกลุ่มจึงทำขนมกงตามออเดอร์ของลูกค้า และมีการออกร้านจำหน่ายของขนมกง โดยทอดใหม่ๆ เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้ลูกค้าได้พบเห็น ปัจจุบันกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนา มีการบริหารจัดการในรูปแบบคณะกรรมการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร โดยมีกฎระเบียบ ข้อบังคับกลุ่ม มีการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูล มีความถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ กลุ่มมีการแบ่งสัดส่วนกำไรร้อยละ 5 เข้ากองทุนหมุนเวียนต่อครั้งในการผลิตและจำหน่าย ส่วนร้อยละ 95 ปันให้แก่สมาชิกกลุ่ม และยังมีการระดมหุ้นสมาชิก เพื่อมาเป็นกองทุนสวัสดิการของสมาชิกกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีการประชุมเพื่อวางแผนการบริหารงาน รับรู้ข้อมูลข่าวสารเป็นประจำทุกเดือน คณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกลุ่มอย่างสม่ำเสมอ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนา ได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่ม ทำให้กลุ่มสามารถรับรองการพัฒนากลุ่มให้ก้าวทันยุคสมัย และรับการสนับสนุนจากหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และการปกครองส่วนท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของการดำเนินงานกลุ่ม และขยายผลิตภัณฑ์ในอนาคต โดยเฉพาะด้านการประชาสัมพันธ์ และการเพิ่มช่องทางขายทางตลาดออนไลน์ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนา ได้มีการดำเนินกิจกรรมบ้านเกษตรสมบูรณ์ และการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ที่เน้นดำเนินตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว และไม้ผล โดยเฉพาะกล้วยหอม ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงของตำบลพระครู และมีการจัดการบ้านเรือนที่ดี สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นสัดส่วน เพื่อให้ครอบครัวเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีความมั่นคงด้านอาหารของครัวเรือนเกษตรกรและชุมชน สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยใช้กลไกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเป็นแกนนำร่วมกับชุมชน นอกจากกิจกรรมที่กล่าวมาแล้วนั้น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนา ยังให้ความสำคัญของขั้นตอนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการทำสบู่จากน้ำมันเหลือใช้จากการทอดขนมกง โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลา บริษัทเอเชียกรีนเอเนจี จำกัด มหาชน และบริษัท AGE Terminal จำกัด ร่วมแบ่งปันประสบการณ์การทำสบู่จากน้ำมันใช้แล้ว ในโครงการส่งเสริมการคัดแยกขยะต้นทาง และลดปริมาณขยะ และยังมีการร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสต่างๆ โดยเฉพาะการบำเพ็ญประโยชน์ในการพัฒนาวัดจันทร์ ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชุมชน กลุ่มมีการพัฒนาศักยภาพของผู้นำและสมาชิกอย่างต่อเนื่อง จนสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้มาศึกษาดูงานและคนในชุมชน การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆของชุมชน จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมานี้ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนา มีความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจ ดำเนินกิจการกลุ่ม มีการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว เกิดการกระจายรายได้ในชุมชน มีการสร้างงานในชุมชน ช่วยลดปัญหาการว่างงาน และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร และเคหกิจเกษตร มีการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือน และชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนา มีความเข้มแข็ง สร้างความเป็นเจ้าของจากการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวและชุมชนดีขึ้น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนา มีความเข้มแข็ง สร้างความเป็นเจ้าของจากการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวและชุมชนดีขึ้น